กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับโตโร่แล้วครับผม วันนี้ก็จะมาสอนแก้ทางเตียวเซียนนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ จะเก็บ skill 2ไว้นะครับผม ไว้แก้ทางเตียวเซียนนะครับผม เนี่ยครับเขาจะแช่เพื่อนแล้วก็ ทำให้เพื่อนเราสามารถไม่ขยับไปไหนได้ก็ ยิ่งมีพวกมาด้วยตายแน่ครับผม แวนก็เหมือนกันครับ แวนนี่ผมก็จะเก็บไว้ <coughs> แล้วผมก็จะดูจังหวะครับ เนี่ยครับ จังหวะ แวนจะสตันผมผมเลยใช้ไปก่อน แต่ว่าเตียวเซียน ผมก็จะเก็บ ล้างสถานะไว้พอดีครับผมล้างสถานะมาพอดี
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ทำให้ผมไม่โดนเตียวเซียนแช่นะครับผม
มันยอดมาก
ก็ผมจะเก็บไว้ สองท่านี้นะเอ้ยสองอันนะครับผม ไว้ใช้ ส่วนมากก็จะใช้ท่าหนึ่งครับพุ่งชนครับผม กับอันติ ให้ ศัตรูลอยขึ้นฟ้า สอง ผมจะเก็บไว้ใช้นะครับ กับเตียวเซียน ส่วนมากก็จะเป็นเตียวเซียนตัวเดียวแวนก็สตันไม่เท่าไหร่เตียวเซียนเขา แช่แล้วมันนาน ครับผม ก็ถ้าบุกได้ผมก็จะบุกเข้าไป จังหวะเมื่อกี้ถ้าบุกไปนี่ อาจจะตายนะครับผม <coughs> แวนอาจจะมีสตัน แล้วป้อมตีอีก นะครับ เตียวเซียนมาแล้วเตียวเซียนมาแล้ว ครับผม จังหวะนี้นะผมจะเก็บ ท่าสองไว้ใช้นะครับผม ดูนะครับ แต่เราก็ต้องคำนวณให้ดีเพราะว่าเตียวเซียนสามารถแช่เราได้2ครั้ง ก็จะไม่โดนแช่ครับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนจังหวะนี้ ก็แก๊กก็เหมือนกันครับ ถ้าแก๊กก็ผมจะเก็บไว้ใช้ จะใช้หนึ่งกับอันติ จังหวะนี้ก็นาตาย่าเก็บไปครับ อ้าวเตียวเซียนยังอยู่ จังหวะนี้ สวย แล้วเพื่อนจะโดนแช่ ครับผม ก็เท่านี้ครับผม ส่วนไอเทมเดี๋ยวผมจะลง ไว้ให้นะครับ กับรูน ก็เป็นส่วนในที่ผมใช้นะครับ ผมคิดว่ามันดี ผมก็จะออกกันเวทด้วย แต่ผมจะออกเกาะไฟ เกาะไฟมันจะทำให้เคลียร์คีบง่ายแล้วก็ ช่วยได้เยอะครับผม เวลาไฟเวลาอะไรเงี้ย สำหรับฉากนี้ แวนก็ไม่รอดครับผม รอจังหวะ จัดไปที่สวยครับผม ปั้ง สวย ก็เท่านี้ครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปอาจจะไม่ดีอาจจะสะดุดมีเสียงรบกวนแล้วก็ ภาพไม่ชัดบ้างผมใช้มือถืออัด ก็ตามงบอะครับผม <laughs> ไม่ค่อยมี ก็เลยแบบชอบเล่นตัวโล่ครับผม ถ้าใครชอบเล่นตัวไหนก็ แอดมาเล่นกันได้ครับผม ก็ผมว่ามันเข้าง่ายออกง่ายดีครับผม แต่เรื่องกันก็บางทีก็ถ้าโดนตัวไวๆอย่างเช่นนาคอสแพนด้า ก็อาจจะช่วย carry ไม่ค่อยได้ เพราะว่ามัน